ตรงนี้คือตำบลท่าแซะ หลวงตามาถึงนะครับ นี่ฮะฝนตกแค่ไหนก็ไม่ถอยครับทั้งหลวงตาแล้วก็ ลูกศิษย์ของหลวงตา นะครับรวมทั้งอาสาสมัครด้วยครับ ตอนนี้หลวงตาเนี่ยเปียกชุ่มไปด้วยโดนฝนฮะฝนตกตลอดเวลาครับ
ไม่ต้องก้มหน้าไม่ต้องก้มหน้าเงยหน้าเลย
หน้ายิ้มเลยครับยิ้มเลย
ฝนตกตลอดเวลา เนี่ยฮะลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมก็ไม่ยอมถอย
โทรศัพท์วางนะครับโทรศัพท์วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์วางโทรศัพท์ไปได้ไม่ได้นะ นี่นายกพื้นที่นายกพื้นที่ นายกอบต
นี่
มาแล้วที่นายก มาที่แล้วออกมา
ไปต้อง
ใกล้
โทรศัพท์วางลงครับโทรศัพท์ วางมือถือลงครับวางมือถือลง
แถวข้าง
ครับ
ครับ
ผู้ว่ามาไงผู้ว่ามานะ ผู้ว่า ก็เป็นตามมา อย่าจับพี่อย่าจับ
อย่าจับครับ
เงยหน้าขึ้นเลยนะครับเงยหน้าขึ้นเลยไม่ต้องก้มนะครับเงยหน้าขึ้นเลย โทรศัพท์วางลงครับ วางโทรศัพท์ลงด้วยนะครับวางโทรศัพท์ลงวางมือถือครับพี่วางมือถือ
โทรศัพท์วางนะครับโทรศัพท์วางเลยครับโทรศัพท์วางเลย
เอาเงยหน้าขึ้นนะครับไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นเลย
โทรศัพท์วางลงไปเลยครับโทรศัพท์วางลงไปเลย
โทรศัพท์อยู่ในมือท่านไม่เคาะครับ
โทรศัพท์ไม่เคาะนะครับไม่เคาะนะครับไม่มีโทรศัพท์ ครับเลย
จับน้ำด้วยยายจับน้ำด้วย
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นและเงยหน้าเงยหน้านะครับเงยหน้าเงยหน้า